English for Lawyers ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมาย EP ที่ 37 สำหรับนักกฎหมายและท่านที่ไม่ใช่นักกฎหมาย แต่สนใจภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมาย วันนี้เสนอคำว่า สัญญา จะใช้คำว่า contract หรือ promise ดีครับคำว่าสัญญานะครับ เราคงคุยกันหลายครั้งแล้ว แต่มีหลายท่านยังส่ง inbox มาถามอาจารย์อยู่ว่า เอ๊ะเคยได้ยินทั้งคำว่า contract agreement เราได้คุยกันใน EP ที่แล้ว แต่เคยได้ยินอีกคำหนึ่งครับคำว่า promise ที่แปลว่าสัญญา เอ๊ะเราจะใช้ตอนไหนมันเหมือนต่างกันยังไง วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังครับ คำแรกนะครับคำว่า contract แปลว่าสัญญาเหมือนที่เราคุยกันแล้วนะครับ อันนี้ตรงตัวเลย ส่วนอีกคำหนึ่งครับคำที่สองคำว่า promise เน้นนิดนึงนะครับคำนี้หลายท่านอ่านผิดอ่านเป็น promise พอไปสะกด pro เหมือน protect แต่จริงๆคำนี้ต้องอ่านพร้อมกัน prom เป็น promise promise ซึ่ง promise คำนี้นะครับเป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ได้ จึงให้ความหมายแปลได้ทั้งแปลว่า ให้สัญญา หรือคำสัญญา หรือให้คำมั่น หรือคำมั่นสัญญาก็ได้ครับ ลองมาดู definition หรือความหมายกันบ้างนะครับ contract เนี่ยอย่างง่ายๆเลยก็คือ an agreement that can be enforced in court ง่ายๆ ใช่ไหมครับ agreement เราเรียนมาแล้วว่าความตกลงที่เห็นด้วยกันสอดคล้องกันที่ can be enforced ที่สามารถบังคับใช้ได้ in court ในศาล ส่วนคำว่า promise ล่ะแปลว่าอะไร เขาบอกว่า an assertion that something will or will not happen in the future ก็คือการยืนยันว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดหรือไม่เกิดในอนาคตความหมายเริ่มชัดขึ้นนะ ต่อไปครับ ให้ชัดขึ้นกว่านี้ ลองดูนะครับความเหมือนและความแตกต่างคำว่า promise เนี่ยเขาบอกว่า a person declarations that she will or will not make something happen in the future ก็คือ declaration ครับ การยืนยันของบุคคลว่าจะทำหรือไม่ทำบางสิ่งบางอย่างในอนาคต แต่เมื่อกี้เอ๊ะอาจจะสงสัยว่าทำไม she เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผู้ชายไม่มี promise ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคการเขียนภาษาอังกฤษในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะแทนสรรพนามบุรุษที่ 3 เป็น he เท่านั้น ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็น he or she ปัจจุบันเนี่ยการเขียนหลาย ๆ ท่านก็นิยมเขียนเป็น she อย่างเดียวครับ แต่ความหมายก็คือ he or she นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำว่า promise คงเห็นแล้วว่าเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง เหมือนกับเป็นการให้สัญญา เหมือนเกี่ยวก้อยให้สัญญานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีคำอีกสองคำที่เกี่ยวข้องครับ คือคำว่า promiser เหมือนกันนะครับ แล้วก็เติม or กับคำว่า promisee promiser ก็คือ the person making the promise คนที่ให้สัญญา ใช่ไหมครับ promisee คือ the person to whom the promise is made คนที่รับคำมั่นสัญญาอันนั้นนั่นเอง ส่วนคำว่า contract เราคงคุ้นเคยคำนี้กันมากแล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็น an agreement between two or more competent parties for variable consideration to perform or refrain from performing some act now Or in the future คือข้อตกลงระหว่างบุคคล 2 คนหรือมากกว่านั้นใช่ไหมครับ ที่จะ perform ปฏิบัติหรือ refrain แปลว่าละเว้นงดเว้นจากการปฏิบัติ from performing ที่จะกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในปัจจุบันหรืออนาคต เพราะฉะนั้นคำที่คู่กันก็คือ offerer and offeree. Offerer ก็คือ the person promising an agreement คนที่ทำคำเสนอใช่ไหมครับ The offeree คือ the person to whom the proposition is made ก็คือผู้ที่รับคำเสนอนั่นเอง เป็นยังไงครับ คงเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ ว่าคำว่า promise ที่แปลว่าสัญญาจริงๆ ในตัวบทภาษาไทยเนี่ยมันก็ใช้ได้ครับ แต่จะอยู่ในลักษณะของการให้คำมั่นมากกว่า ที่จะเป็นเรื่องข้อตกลงหรือสัญญาครับ และที่สำคัญจะมีคำที่เกี่ยวข้องอีกนะครับ ก็คือคำว่า oral contract หรือ verbal agreement เนื่องจากบางครั้งเนี่ยกรณีที่ทำสัญญาแต่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร ถามว่ามีผลบังคับใช้ได้ในกฎหมายหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านที่เป็นนักกฎหมายและไม่ใช่นักกฎหมาย เราจะได้มาพูดคุยกันต่อในอนาคตนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้อาจารย์จะอธิบายให้ฟังต่อเรื่อง verbal agreement หรือ oral contract ที่เรียกว่าสัญญาที่เป็นวาจา จะเป็นยังไงพบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ